เป็นโจรธรรมดาในโลกนี้มันไม่มีอะไรอะไรนะ สงสัยต้องมีของมีค่าอยู่ในนั้นแน่เลย <laughs> เสียงอะไรน่ะ แย่แล้วมันเป็นการเตือนเหรอโอ้ช่างมันเถอะอย่างน้อยฉันก็เข้ามาได้แล้ว นี่ไงเมตร64 เมตรเอามาแค่สิเอ้ย เออ วงจรกันเหรอ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วย ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนทำ จะเรียกว่ากับดักก็ไม่เชิง เป็นเหมือนกับ ครับ เหมือนกับว่าแบบมี เหมือนกับอยู่ในเซิร์ฟอะแล้วมันมี player เกรียนๆชอบขโมยของชาวบ้านเขาอะก็ทำแบบเนี้ยแล้วมันจะมีสัญญาณเตือนภัยขึ้นมา พอสัญญาณเตือนภัยขึ้นไม่เข็ดอีก ไปเปิดกล่องเอา trap chest มา ใส่ TNT เข้าไป นั่นแหละมันจะเข็ด โอเคไหมครับอ่ะ วิธีทำก็เริ่มกันเลยนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์หลักๆกันก่อน อุปกรณ์หลักๆก็TNT ยังไม่เกี่ยวครับ ผมเผื่อทิ้งไปอย่างหนึ่ง คือ Sticky Piston นะครับ นี่ครับออกมาครับ Sticky Piston ออกมาแล้วครับ แต่ seed แต่เอ้ย world นี้ต้องระวังครับ เพราะนี่คือ seed 111ครับ ผมขี้เกียจสร้างโลกใหม่ก็เลยตัดสินใจเอาไอ้111นี่ไปเลยครับ มาครับ วิธี ง่ายๆครับเอ้ยมันขาดบล็อก บล็อกอะไรก็ได้ครับ นี่ บล็อกใหม่ๆบ้างดีกว่า เอาคอนกรีตแล้วกันคอนกรีตสีมันเข้มดีครับนี่ครับเอาคอนกรีตมาครับ จริงๆบล็อกอะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ เริ่มกันเลยครับอย่างแรกก็นี่ทำแบบนี้ครับ จึ๊บจึ๊บ ก็วางประตูแล้วก็ติดรีเวอร์ตรงนี้ครับ ขุดลงมาครับ แล้วก็ทำการวาง redstone ตรงนี้ ขุดลงมาอีกบล็อก ให้ขุด3บล็อก แล้วส่วนข้างล่างนี้ก็ใส่เป็น piston ไปนะครับ คือมันใส่ตามใจชอบตัวเองไม่ได้มันต้องทำตามปกติ ก็เอา note block วางอย่างนี้ครับ แล้วคุณก็ นี่ทำแบบนี้ครับ ให้มีความห่างกันอย่างนี้ วาง redstone torch ไว้ตรงนี้ครับ แล้ว piston เนี่ยจะผลัก note block ไปตรงนี้ แล้ว redstone torch เนี่ยจะได้รับกระแส จาก กระแส พลังงาน จะได้รู้ โอ้ วงจรข้างในคุณอะ โอ้ เอา toggle
E T O W
down for
L A L L
อ่ะ โอ้ กวนทุกรอบเลยฝนนี่ ทั้งในโลกความจริงและ ในเกมก็ด้วยนะ แล้วก็ ไอเด็กเกรียนนี่มันชอบมาขโมยของ มันไม่เข็ดก็ทำเรื่องบ้าๆบอๆคือ trap chest กล่องกับดักนั่นเองครับ มันเล่นอะไรฮาๆแบบนี้แหละนะ จริงๆไม่ได้คิดเองแต่ไปดูคนอื่นมาครับ แล้วก็ถ้า แต่ผมยังงงอยู่เลยว่าพี่เขามันน่าจะปลอดภัยไม่พอครับ เพราะเนื่องจากถ้าโจรมันเห็นว่าไม่มีใครอยู่เนี่ย มันไม่เข็ดไงครับ เพราะมันไม่เข็ด ฆ่ามันซะนะครับ อ๋อ นี่วาง trap chest ตรงนี้ แต่เมื่อกี้นะ อย่างที่เห็น TNT ก้อนเดียวมันไม่ตายใช่ไหม ผมจะยัดเข้าไป3ก้อนแล้วกัน โอ้โห โหดร้ายมาก เอา TNT ยัดเข้าไป3ก้อน นี่จะใส่ตั้งแต่บล็อกนี้ แล้วก็ใส่บล็อกนี้ แล้วก็ใส่ โอ้ย โอ้ย มา เริ่มเลยนะครับ ก็ วางมา นี่ แบบนี้ครับ แล้วก็วางอะไรก็ได้แบบนี้ นี่เนียนไหมครับ ปิดไปเลย ลิปทิป นี่นี่นี่ นี่นะครับ ทำแบบนี้เลย นี่ครับ ทำแบบนี้เลย ทำง่ายมากๆนะครับ นี่ก็ เสร็จแล้วครับ นี่เลยนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ก็ทำการเคลียร์นะครับ แล้วก็ เคลียร์ ขี้เกียจเปลี่ยนชื่อเป็น CATIO ครับ ก็เลย ปล่อยมันเป็นสตีฟไปก่อน อ่ะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มาเริ่มกันด้วยการ เริ่มเลยครับ game mode
画面で。フルシンボルパネル。
0
バックティオブレミアス。
โอเค game mode 0แล้วนะครับ เริ่มเลย เฮ้ยชีวิตที่เราได้เป็น เสียงอะไรอ่ะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่า ผมเปิดเสียงเกมเบานะครับ โอ้โหหลังคาลืมปิดไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้ กล่องฮะ มีกล่องด้วยอ่ะ ไม่ว่าง มันว่างเปล่า หรือว่า นั่นไงฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ ส่วนตรงนี้มันก็พังเลยนะครับ วงจรพัง วงจรพังแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ วงจรพังนั่นเอง โอ้ยลืมไปบินไม่ได้ A
0
K K เรียบร้อย เฮ้ย พิมพ์ผิด เอ้ย
M D E 画面まで。フルシンボルパネル。
หนึ่ง เออ ถูกละ นี่ นี่ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันเก่า อันนี้ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ น่าจะดูได้ มันดูได้เหรอ เนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ อาจจะดูได้ เพราะว่าผมยัดระเบิดไปแค่ก้อนเดียว นี่จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นแบบนี้ ก็ พอกดสวิตช์นี้ครับ ประตูจะเปิด และโน้ตบ็อก มันก็จะทำงาน แต่โน้ตบ็อกตอนนี้ไม่รู้ครับ มันเป็นอะไร ทำไมเสียงมันแบบนี้ครับ เอ้ย บั๊กปะเนี่ย อ๋อ มันขาด redstone ครับ โดน redstone โดนระเบิด มันก็เลยเสียงหายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะแก้ให้ดูครับ ทีนี้เสียงก็จะออกแล้ว นี่ โอเคครับ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมเอาไปลองทำกับเพื่อนดูนะครับ ถ้าเพื่อนคุณชอบขโมยของ ลาไปแล้วนะครับ